ถ้าให้เลือกได้หนึ่งเล่มเนี่ยผมอยากให้ ทุกท่านได้อ่านกันนะครับก็คือเล่มนี้นะครับ เล่มนี้นะฮะก็คือ ชื่อภาษาไทยนะประวัติศาสตร์โลกฉบับประชาชน จากยุคหินถึงสหัสวรรษใหม่นะครับเขียนโดยคริส ฮามันนะครับแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยโดยคุณอรวรรณ คูหเจริญ นาวายุทธนะครับพิมพ์โดยโครงการจัดพิมพ์คบไฟนะครับหนังสือเล่มนี้คือหนังสือประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเล่าตั้งแต่ยุค หินจนมาถึงยุคสหัสวรรษใหม่ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากหนังสือประวัติศาสตร์เล่มอื่นๆก็คือว่า หนังสือเล่มนี้ใช้วิธีวิทยาการเขียน ประวัติศาสตร์ แบบ Dialectic Historical Materialism นะครับก็คือเป็นวัตถุนิยมวิพาทวิธีทางประวัติศาสตร์นะครับก็คือใช้ วิธีวิทยาแบบนี้นะครับซึ่งพวกมาร์กซิสเขาจะถนัดกันมาเขียนนะครับแล้วก็ทำให้เนื้อหาในประวัติศาสตร์เล่มนี้มันไม่ได้ไปผูกติด กับบุคคลสำคัญคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าบุคคลที่เป็นผู้กระทำการในทางประวัติศาสตร์เป็นคนสร้างประวัติศาสตร์ก็คือประชาชนคนธรรมดานั่นเองนะครับก็เลยอยากจะชวนทุกท่านว่าให้ลองอ่านดูผมเชื่อว่าสำหรับท่านที่รู้ประวัติศาสตร์โลกรู้ประวัติศาสตร์ในยุคสมัยต่างๆจากประเทศต่างๆเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติในที่ต่างๆอาจจะรู้จักอยู่แล้วแต่ถ้าลองมาอ่านเล่มนี้ดูมันจะมีวิธีการเล่าเรื่องจะมีวิธีการเดินเรื่องนะครับในลักษณะแบบ วัตถุนิยมวิพากษ์วิธีในทางประวัติศาสตร์นะครับอ่านดูแล้วนะครับจะทำให้เราเกิดจินตนาการใหม่ขึ้นมานะครับว่าสังคมชนชั้นนะครับสังคมขึ้นชื่อว่าสังคมมนุษย์เนี่ยมันจะมีสังคมชนชั้นแล้วมันก็จะมีชนชั้นหนึ่งปกครองอีกชนชั้นหนึ่ง และอีกชนชั้นที่ถูกปกครองวันหนึ่งก็จะลุกขึ้นสู้มันจะเกิดความขัดแย้งกันพอลุกขึ้นสู้ปุ๊บ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ